นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ2-1-1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน2-1-1ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการผลิตอาหารมาตรฐาน GMP รายใหม่ พร้อมชื่นชมจังหวัดศรีสะเกษขานรับนโยบายอย.อนุญาตสะดวกรวดเร็วค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ณ บริษัทฟาร์มทานทอง 2543 จำกัด ตำบลดู่ อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษเภสัชกรวีรชัย นนวชัย รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ได้ตรวจเยี่ยมสถานที่ผลิตอาหารแปรรูปประเภทเนื้อสัตว์ ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตอาหารแบบครบวงจร และได้รับอนุญาตสถานที่ผลิตอาหารตามเกณฑ์มาตรฐาน GMP จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายแพทย์พิเชษฐ์จงเจริญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะทำงานร่วมให้การต้อนรับ และนำเข้าเยี่ยมชมกระบวนการผลิต มีนางสาวประภานิธิอ่วมพันเจริญ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทฟาร์มทานทอง 2543 จำกัดนำเข้าชมสายการผลิต เภสัชกรวีรชัย นนวชัย รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวค่ะว่าอย.มุ่งเน้นให้บริการด้วยระบบการทำงานแบบดิจิทัลทำให้ผู้รับบริการสามารถเข้าใช้งานได้จากทุกที่ทุกเวลาทำให้ลดค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการเดินทาง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และมุ่งเน้นผู้บริโภคปลอดภัย จากการเยี่ยมชมต้องชื่นชมบริษัทฟาร์มทานทอง 2543 จำกัด ที่พัฒนาสถานที่ผลิตอาหารได้ตามมาตรฐาน GMP และยื่นขออนุญาตผ่านศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับการรับรองเป็นศูนย์ราชการสะดวกระดับก้าวหน้า โดยพัฒนากระบวนการปรับลดขั้นตอนและระยะเวลาอนุญาตตามนโยบายของอย.ผ่านระบบ e-submission พร้อมสร้างสรรค์นวัตกรรม Smart FDA ศรีสะเกษและศรีสะเกษ Food Study ร่วมกับการบูรณาการทีมเครือข่าย ให้คำแนะนำและตรวจประเมินระยะไกล Remove Addict ถือเป็นการยกระดับการให้บริการเพื่อให้ผู้ประกอบการได้รับอนุญาตที่สะดวกรวดเร็ว ควบคู่การส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัด และมั่นใจได้ว่า ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์ที่นำมาจำหน่ายแก่ผู้บริโภค มีความปลอดภัยตามมาตรฐาน GMP รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยายังกล่าวเน้นย้ำอีกค่ะว่า ถึงอย่างไรก็ตามอย.คงคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นสำคัญ จึงมุ่งเน้นพัฒนาการให้บริการ และพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ เพื่อความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ เชิดชูสถานประกอบการดีได้มาตรฐาน GMP มีจริยธรรมเด่นช่วยเหลือดูแลสังคม ด้วยรางวัลอย. Quality Award เป็นแรงจูงใจ จึงมั่นใจได้ว่าอย.มุ่งยกระดับการให้บริการแก่ผู้ประกอบการ เพื่อการคุ้มครองผู้บริโภค ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดควบคู่กันค่ะ ด้านศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย ด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและการคุ้มครองสิทธิแก่ประชาชน นักเรียนหรือนักศึกษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:30 น.ค่ะ ที่หอประชุมแม่ฟ้าหลวง โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษนายสรวิทย์ จันทโสพลพร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย ด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและการคุ้มครองสิทธิแก่ประชาชนนักเรียน หรือนักศึกษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายสรวิทย์ใจงาม ผู้พิพากษา นายศรีวรรณเกียรติสุรนนท์ประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษนางอนงพัฒน์ พานุสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษนายสัมพันธ์ไทยสวง ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษคณะผู้พิพากษาสมทบข้าราชการศาลยุติธรรม คณะครูและนักเรียน เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ นายสรวิทย์จันทโสพลพรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า จากสภาพปัญหาของเด็กและเยาวชนในปัจจุบันที่ทวีความรุนแรงขึ้นและซับซ้อนมากขึ้นมีการละเมิดสิทธิของเด็กและเยาวชนและบุคคลในสังคมในรูปแบบต่างๆจนก่อให้เกิดการกระทำผิดของเด็กและเยาวชนอย่างต่อเนื่องซ้ำแล้วซ้ำเล่าอันส่งผลต่อสังคมในรูปแบบต่างๆรวมทั้งในสถานศึกษาทางภาครัฐและเอกชนและกลายเป็นปัญหาเรื้อรังในสังคมซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากปัญหาครอบครัวปัญหาจากเด็กและเยาวชนและปัญหาจากสิ่งแวดล้อมซึ่งปัญหาทั้งหมดเหล่านี้หากได้มีการจำแนกปัญหาการกระทำผิดของเด็กและเยาวชนให้ชัดเจนแล้วก็สามารถดำเนินการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูและเยียวยาเด็กและเยาวชนและครอบครัวได้ตรงตามสาเหตุซึ่งเป็นผลดีให้เด็กและเยาวชนเหล่านี้กลับตัวเป็นพลเมืองดีได้และไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับเหตุดังกล่าวศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษจึงมีภารกิจหลักในการแก้ไขปัญหาและเยียวยาเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดและขณะเดียวกันภารกิจที่สำคัญประการหนึ่งคือการป้องกันและแก้ไขปัญหาก่อนที่จะมีการกระทำความผิดขึ้นและเพื่อเป็นการลดอัตราการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชนจึงได้จัดทำโครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและคุ้มครองสิทธิเด็กแก่ประชาชนนักเรียนหรือนักศึกษาเพื่อเสริมสร้างความรู้แก่เด็กและเยาวชนในด้านกฎหมายเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเช่นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในการทำนิติกรรมของเยาวชนความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสามีภริยาบิดามารดากับบุตรรวมทั้งกฎหมายอาญาที่เด็กและเยาวชนควรเรียนรู้ตลอดจนกระบวนการพิจารณาคดีของศาลเยาวชนและครอบครัวเพื่อให้เด็กและเยาวชนนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันและสามารถเผยแพร่ความรู้ให้แก่บิดามารดาผู้ปกครองรวมถึงบุคคลอื่นในชุมชนได้และเพื่อป้องกันตนเองมิให้กระทำผิดแล้วยังเข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนตามกฎหมายโดยไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นผ่านการแสดงการไกล่เกลี่ยจำลองและบทละครสมมติของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประกอบด้วย 4 เรื่องด้วยกันได้แก่เรื่องของตกที่ฉันงมเรื่องการพนันและปืนเรื่องสนุกสนานเที่ยวน้ำตกและเรื่องสินสมรสการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องประกอบการตอบข้อซักถามปัญหาเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อมีทางเลือกในการยุติข้อพิพาทด้วยความสะดวกรวดเร็ว และเสียค่าใช้จ่ายน้อยลง ทั้งเป็นการลดปริมาณคดีที่มีข้อพิพาทที่จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลซึ่งเป็นไปตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อ 1 ที่พึ่งศาลยุติธรรมพร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชน ในโอกาสแรกที่ได้รับความเดือดร้อน หรือมีข้อพิพาทด้วยการส่งเสริมการระงับข้อพิพาททางเลือกทุกขั้นตอนค่ะ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษร่วมบันทึกลงนามกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวศรีสะเกษในความร่วมมือผลิตนักศึกษาออกสู่ท้องถิ่น ค้นหาพัฒนาสู่การขายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาค่ะ ที่ห้องประชุมนพรัตน์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตศรีสะเกษผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัชรินทร์ ขีทอง รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาลัย อาจารย์สุดาพรสมัครผล รักษาการในตำแหน่งรองคณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษฝ่ายหนึ่ง กับนายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนายสุรพี พกาพันธ์รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษอีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ด้านการศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาบัณฑิต ทางด้านการท่องเที่ยวและนันทนาการ ให้มีคุณลักษณะและสมรรถนะที่ตรงตามความต้องการขององค์กร และตลาดแรงงานผู้ใช้บัณฑิต ทั้งสองฝ่ายตกลงทำความร่วมมือระหว่างนี้ ในการสนับสนุนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ร่วมกันพัฒนาบัณฑิต คณะศิลปศาสตร์ให้มีคุณลักษณะและสมรรถนะ ที่ตรงตามความต้องการขององค์กรและตลาดแรงงานผู้ใช้บัณฑิต ร่วมกันสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทรัพยากรเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนการจัดกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อพัฒนาบัณฑิตและร่วมกันในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวิชาการ การวิจัยและนวัตกรรม เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคม ทั้งนี้ทั้งสองหน่วยงานจะประสานความร่วมมือระหว่างกันและกัน และจะสนับสนุนการดำเนินงาน ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป นายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษมีแนวนโยบายในการทำงานว่า เราจะค้นหาแหล่งท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่อาหาร ผ้าแพรผลิตภัณฑ์ กิจกรรมอื่น ๆ ที่อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อนำมาพัฒนาตกแต่งสร้างการประชาสัมพันธ์ สู่สากล สู่นักท่องเที่ยว สู่ผู้คนทั้งในและต่างประเทศ แต่วันนี้กลับพบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในชุมชนในพื้นที่ ยังขาดนักวิชาการประจำท้องถิ่น ที่จะค้นหาเสนอผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล เพื่อนำมาพัฒนาก่อนนำเสนอต่อสายผู้คน สู่นักท่องเที่ยวอย่างมีมิติ มีระบบที่น่าสนใจ วันนี้การทำข้อตกลงจะทำให้ทุกภาคีเครือข่าย มีโอกาสเข้ามาแนะนำมาชวนน้องนักศึกษาออกไปพบการทำงานด้านการท่องเที่ยว จากมืออาชีพ เพื่อสร้างสมประสบการณ์ เปิดวิสัยทัศน์ของนักศึกษา ก่อนได้เข้าสู่การทำงานจริง เพื่อชุมชนได้มีโอกาสนำเสนอแหล่งท่องเที่ยว ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัชรินทร์ ขีทอง รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาลัยกล่าวค่ะว่า คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษได้เปิดรับนักศึกษาที่จะมาเรียนรู้ในแผนกวิชาการ การท่องเที่ยวและนันทนาการ นักศึกษาจะได้รับความรู้ตามอาจารย์ในภาควิชาสอน และนำเสนอสู่การฝึกงานตามระบบตามแผนการสอน วันนี้ได้ร่วมกันทำบันทึกข้อตกลง ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษที่มีคณะกรรมการที่มีภูมิ มีความรู้ มีประสบการณ์ ที่จะมาเติมเต็มให้กับน้องๆนักศึกษา ได้มีโอกาสได้รับรู้รับทราบเรียนรู้ ในบริบทของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวที่จะนำไปสู่ชุมชน เพื่อชุมชน โดยชุมชน ต้องขอบคุณสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดที่มาทำบันทึกข้อตกลง ที่จะมาสนับสนุนฝึกประสบการณ์วิชาชีพแก่นักศึกษา รุ่นแรกของวิทยาลัย และเราจะเดินหน้าพัฒนานักศึกษาไปด้วยกัน อันจะส่งผลให้เศรษฐกิจของชุมชนอำเภอจังหวัดศรีสะเกษดีขึ้นในด้านการท่องเที่ยวต่อไปค่ะ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเปิดศูนย์การผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลห้วยทับทันค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่ศูนย์การผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายอาคารศูนย์การผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลห้วยทับทัน โครงการเพิ่มศักยภาพการแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 นายพิเชษฐ์จงเจริญรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า สืบเนื่องจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ปีงบประมาณ 2563 เพื่อดำเนินโครงการเพิ่มศักยภาพการแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพร จากเกษตรกรกลุ่มปลูกสมุนไพรกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 งบประมาณ 29,830,000 บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรในพื้นที่กลุ่มจังหวัดได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน เพื่อพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการผลิตยาสมุนไพรในทุกขั้นตอนการผลิต ให้มีมูลค่าเพิ่มทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีคุณภาพและปลอดภัย เพื่อขยายฐานกำลังการแปรรูปกำลังการผลิตของผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรทั้งที่เป็นยาและเครื่องสำอางจากสมุนไพรซึ่งจะเป็นแหล่งรับซื้อหลักของวัตถุดิบทั้งสดและแปรรูปของเกษตรกรในกลุ่มจังหวัด เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการสนับสนุนสมุนไพรแปรรูปจากกลุ่มเกษตรกรกลุ่มจังหวัด รวมถึงผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรและเครื่องสำอางจากสมุนไพรของโรงงานผลิตยาจากสมุนไพรภาครัฐในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษยังกล่าวอีกค่ะว่า หน่วยดำเนินการทั้ง 4 แห่งประกอบด้วย โรงพยาบาลห้วยทับทัน โรงพยาบาลขุนหาญ โรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินโครงการตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นมาถึงปัจจุบัน โดยมีกลุ่มปลูกสมุนไพรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานแปลงปลูกอินทรีย์ 12 แปลง มาตรฐาน GAP 19 แปลง คิดเป็นมูลค่าการรับซื้อวัตถุดิบสมุนไพรจากเกษตรกร 3,885,291 บาท มีการผลิตยาสมุนไพรและเครื่องสำอางจากสมุนไพรเพื่อใช้ในระบบบริการสาธารณสุขของภาครัฐ ทั้งในจังหวัดศรีสะเกษและเขตสุขภาพที่ 10 มูลค่า 39,660,047 บาท เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ยาและผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพเพียงพอต่อความต้องการ และกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรในกลุ่มจังหวัด มีรายได้จากการจำหน่ายวัตถุดิบสมุนไพรเพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ Baby ลดพุง